สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ลุงป้าตายาย ลูกหลานเอาอาสู้ขู่ทวนครับ พบพอกันอยู่ทาง พบพอกันอยู่ทาง สระน้ำ หรือว่าทางบ้านแพงพี่น้อง นะครับคลิปนี้เป็นคลิป ตัวเลขของพระอาจารย์ราวี เลขลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ นำเสนอให้พี่ให้น้อง แฟนช่องได้เบิ่งได้ชมน้องกัน อ่ะมื้อนี้แอดอยู่ทางสารคามพี่น้อง นะครับอยู่ทางสารคามด้วยพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับตัวเลขงวดนี้ หรือว่ามื้อนี้วันที่14นะครับ14 กุมภา วันวาเลนไทน์พี่น้อง ผู้ใดน้อว่าท่านมีครู โอ้ย อิจฉาผู้มีครูเนาะพี่น้อง ผู้มีครูก็ไปจังซี่ล่ะพี่น้องผู้เดียวคือจังแอด ทวีคนเดิมเนี่ยล่ะ ปีใดก็ปีนั่นก็ยังว่าล่ะพี่น้อง เอาวาสนาเกิดมาผู้เดียว อยู่ผู้เดียวล่ะพี่น้อง เอา14 กุมภาขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญเด้อ นะครับสำหรับผู้ที่มีคู่ชีวิต คนที่มีความหักความรัก ก็ให้สมหวัง ทุกอย่าง นะครับสมหวังความหักวันที่14แล้ว วันที่16หรือว่าตอนแรกนี่ นะครับช่วงเวลา2 ทุ่มนี่ก็ให้สมหวังกับลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมื้อนี้14 กุมภานะครับขอให้พี่น้อง หักกันแพงกัน นะครับสำหรับคนที่ มีความหัก เอา แอดก็ถือโอกาสลงเลขลาวพัฒนาของพระอาจารย์ราวี ให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้ชมนำกัน ช่วงเช้าหลังจากเมื่อคืนในเบิ่งหมอลำ อีสานนครศิลป์ นะครับจนแจ้ง คนหลายหลายพี่น้อง อีสานนครศิลป์ เล่นดีดี นะครับ เล่นดีอยู่พี่น้องเล่นดีคักบัตร100เมื่อวานเมื่อคืนเนี่ย คนหลายคักพี่น้อง นะครับ เล่นดี จนแจ้งคู่ลูกแล้วพี่น้อง เอา นะครับคลิปนี้ เลขลาวพัฒนาของ พระอาจารย์ราวีได้พี่น้องเด้อจบคลิปนี้แล้วพี่น้อง สนใจอยากเบิ่งฮานอยของอาจารย์ราวีกับฮานอยของแอดทวีคนเดิมมื้อนี้ลงให้พร้อมกันเลยฮานอย2ฮานอยนะครับหรือว่าน้อง นัง หรือว่าเลขของ ฟ้าใสครับของลูกสาวก็บ่ทันได้ส่งมาพี่น้องบ่ได้ลงให้นะครับสำหรับน้องฟ้าใสบ่ได้ส่งฮานอยมาเด้อนะครับฉันส่งมาพ่อก็สิลงให้แล้วลูกส่งมาโลดนะครับค่ะบ่ได้ค่ะมีเวลาพ่อก็สิลงให้สำหรับลูกสาวฟ้าใสเด้อนะครับเอาถ้าส่งมาพ่อก็จะได้ลงให้อยู่ถ้ามีเวลานะครับครับพ่อมีเวลาพ่อก็ไปลงให้สำหรับเลขฮานอยกับเลขใหญ่เลขลาวนะครับส่งมาไว้โลดนะครับ มีเวลาพอจะได้ลงให้เอามื้อนี้ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาของพระอาจารย์ราวีพี่น้องนะครับ มาตัวใดเพิ่นฟันตัวใดแต่ว่าเลขเพิ่นเขาดีดีพี่น้อง เขาดีอยู่พี่น้องสำหรับคนที่ติดตามเลขเพิ่นนะครับสำหรับฮานอยสำหรับลาวสำหรับเลขใหญ่นี่ก็แตกบนแตกล่างเพิ่นได้พี่น้องนะครับสำนักของพระอาจารย์ราวีนี่แตกบนแตกล่างเพิ่นเดียวว่าธรรมดาได้พี่น้องงวดที่ผ่านมานะของเลขใหญ่ที่ผ่านมาพี่น้องนะครับเอาไปเบิ่งกันบัดนี้พี่น้องพี่น้องหลักฐานเก่าผมบ่ได้เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าหลวงปู่ราวีนี่เพิ่นส่งมาบางเที่ยผมก็ได้ลงบางเที่ยผมก็บ่ได้ลงพี่น้องมีเวลาผมก็ได้ลงให้จังซี่ผมก็เลยบ่ได้เอาหลักฐานเก่าให้เบิ่งพี่น้องเพราะว่ามันหลายมือนะครับเอาวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับงวดผ่านมาในจำได้กับเขาวิ่งตัวลูดหานะพี่น้องนะครับ เขาจับคู่บ่เข่าพี่น้องคิดว่าเราแอดจับบ่ผิดเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์ราวีลาวพัฒนาเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์มื้อวันแห่งความหักนะครับมื้อสดใสนะครับเอาผู้ใดมีความหักก็อิจฉาแน่ละแอดบ่มีกันอย่าเอาแต่ความหักเลขมาฝากพี่ฝากน้องให้ละพี่น้องนะครับ วิ่ง 7 กับวิ่ง 8 บนล่างเลยพี่น้องเด้อนะครับ 7 เน้นที่ 7 นะครับ 3 ตัวตรง 0 8 4 5 6 3 4 8 5 5 8 5 3 8 8 3 8 4 8 5 7 8 7 4 7 5 6 8 6 4 6 5 ตัวกัน 4 4 2 2 8 8 ตัวเน้น 8ตัวเน้น 8 4 74 64 สำหรับลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ ตัวเน้นก็คือวงกลมพี่น้อง เน้นที่อยู่ 84 74 64 สำหรับ 3 ตัวนั่นก็คือ 084 585 เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือตัวเน้นของพระอาจารย์ราวี สำหรับลาวพัฒนานะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ แอดถ่ายทำคลิปอยู่ทางวัดกลางของหลวงปู่ วัดกลางอยู่ทางบ้านแพงพี่น้อง มื้อนี้แอดสิไปอธิษฐานลอดต้นสะแบงใหญ่ เพื่อใจพี่น้อง FC แฟนช่องสุขุทุกคนได้โชคได้บานนำกันนะครับ มื้อนี้มาลอดต้นสะแบงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 มื้อวันแห่งความฮัก ความรักพี่น้อง ขอพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สำหรับผู้ที่มีความฮักก็ให้อยู่นำกันโดนๆ เด้อนะครับ ฮักกันแพงกันพี่น้องนะครับ ตัวที่ได้พ้อกันมา พ้อกันมากะได้เว้ากันก็ได้เกิดแห่งความฮักขึ้นมานะครับ 14 กุมภา วันวาเลนไทน์นะครับ แอดสิไปหาซื้อดอกไม้ไปให้ผู้ใดน้อมื้อแลงนี่นะครับ คือบ่มีคนสิให้ดอกไม้เนาะ เอา นี่จะลูกสาวเลยพี่น้อง น้องมะลินะครับ ลูกสาวกับฟ้าใสพุ่นละพี่น้อง ลูกสาวสามคนนะครับ ลูกสาวแอด ลูกสาวทางช่องนะครับ ลูกสาวทางช่องของทวีคนเดิมพี่น้องนะครับ เป็นจั่งใดก็ฮักคือเก่าพี่น้อง ฮักพี่น้องแฟนๆ ฮักพี่น้อง FC ลุงป้าตายายสุขุทุกคนคือเก่า แอดกะถึงบ่ได้ซื้อดอกไม้ให้ ก็ขออวยพรให้อีพ่ออีแม่ FC แฟนช่องสุขุทุกคน มื้อนี้ 14 กุมภา วันวาเลนไทน์ ให้มีแต่ความสุขเด้อนะครับ ความทุกข์อย่าให้ได้มาใกล้มากายนะครับ ให้มีแต่ความเจริญ มีแต่ความสุข สุข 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 สุขยิ่งๆ ขึ้นไป ให้เฮงๆ ปังๆ นะครับ หลังจากวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พี่น้องมีความสุขแล้ว วันที่ 16 ก็ให้พี่น้องมีความสุข มีความเจริญ ให้เฮง ให้ปัง ให้ร่ำ ให้รวยกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้เสนอแนวทางเลขลาวพัฒนาของพระอาจารย์ราวี ให้พี่น้องไปเบิ่งได้ชมนำกัน มักกะจัด ขัดกะผ่านพี่น้อง บ่มักกะให้พี่น้องเบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอ ผมทวีคนเดิม พร้อมกับช่องทาง YouTube ทวีพารวยนะครับ พี่น้องก็จะถามว่า เอ้า ทวีพารวยก็บ่เห็นลง <laughs> บ่มีเงินเติมเน็ตพี่น้อง เน็ตเบิดได้ 3 มื้อแล้วพี่น้องนะครับ เอา ทวีพารวยก็ได้ เติมเน็ตก็เติมรายเดือนยังบ่ทันได้พี่น้องนะครับ บ่มีเงินเติมเน็ตก็เลยได้ลงแต่เครื่องเดียวซะก่อนนะครับ เอาฝากพี่ฝากน้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อฮือพุ้นละ อื่นมื้อฮือนะครับ แอดคือได้เติมเน็ตช่องทวีพารวยอยู่พี่น้องนะครับ ว่าค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องนะครับ เฮาบ่มี เฮาก็อย่าไป เฮ็ดตามที่เฮามีแหละพี่น้องนะครับ เครื่องใดมีก็ลงไปก่อน เครื่องใดบ่มีก็หยุดไปสักก่อน มีเงินก็ค่อยเติมเน็ตต่อนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ถ่ายคลิปแอดก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าสิได้ ความไข้อย่าสิมีมา สำหรับตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์ราวีนะครับ นำเสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สนับสนุนให้พี่น้องสู่กูสู่คน ให้ร่ำให้รวย เฮงๆ ปังๆ สำหรับช่วงนี้อำลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้พี่น้อง สวัสดีครับ